ในรอบตัดเชือกนะครับรอบสี่ทีมสุดท้ายก็เป็นไทยหนึ่งเจอกับไทยสองนะครับไทยหนึ่งก็ ผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศส่วนทีมไทยสองนะครับก็ไปชิงที่สาม นะครับในวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันนะครับเวลาเก้าโมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับส่วน ทีมไทยสามนะครับน้องใหม่นะครับก็ได้อันดับห้าของการแข่งขันครับผม ถามว่าพอใจไหมในการแข่งขันในครั้งนี้ก็พอใจครับผมก็ตามเป้าหมายนะฮะสามารถหลุดเข้าถึงรอบสี่ทีมได้ในทีมหลักก็คือไทยหนึ่งกับไทยสองนะฮะ ก็หวังไว้ว่าพรุ่งนี้น่าน่าจะ แก้มือได้นะครับเพราะว่าซึ่งมาจากทีม ยู สิบเก้า เช่นเดียวกันออสเตรเลียหนึ่งก็เป็นทีมเดิมนะครับของเราก็ทีมเดิม ก็คงจะต้องไปดูกันพรุ่งนี้นะครับเราก็ไม่ประมาทใครนะครับ เราก็ไม่ประมาทตัวเองด้วยก็ขอให้ทุกคนนะครับแฟนคลับวอลเลย์บอลเมืองไทยก็โปรดส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับสนับสนุนให้กำลังใจเด็กไทยขอบคุณมากครับ
ก็พรุ่งนี้นะคะ เจอกับออสเตรเลียหนึ่งค่ะ ก็เคยเจอกันมาแล้วใน ยู สิบเก้า ค่ะ รอบชิงแล้วก็แพ้ สองหนึ่ง ค่ะ ก็ครั้งนี้ก็ จะมาแก้เกมใหม่ค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนการเล่นใหม่ค่ะ
ค่ะสำหรับพรุ่งนี้ก็เจอกับออสเตรเลีย ก็ที่ผ่านมาก็เคยแข่งกันแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยนแผนเล่นใหม่ค่ะ แล้วก็จะทำให้จะดีให้ดีที่สุด
พรุ่งนี้เต็มร้อยค่ะ มั่นใจมากค่ะ
พรุ่งนี้มั่นใจค่ะ
ขอกำลังใจเชียร์พวกหนูด้วยนะคะ พรุ่งนี้รอบชิงค่ะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ